สาวสาวโดนกูตุ๋ยแกก็สมกกันตุ๋ยน้ำหมดน้ำหมักนี่ปุ๋ยกูไม่อยากคุยพวกน้ำลายนี่ปุ๋ยเห็นมึงบอกว่าเฟี้ยวเฟี้ยวพ่อดิถุยแต่ตอนนี้กูผ่านฉันหลุย
อยากให้พอมันอีกกว่านี้เลย
อ๋อระยะเสีย
ครับนะ อยากให้แม่งอีกว่านี้
พร้อมและไอสัตว์มาพ่อระเบิดเนี่ย
โอ้โหเซ็ตสอง
โคตรเยอะโคตรโคตรอันตราย
อาร์พีจีก็บอกเจ็ดหมื่น
กด จริงเหรอ
Now I'm motivate
ตะลุยอยู่ไหน
เฮ้ย fucking hand grenade อืม
ชิดไม่ใช่ เฮ้ย
ว่าแกนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย Now I'm little
เฮ้ย ไปดี
อะไรวะเนี่ย
motivate
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บอมไอ้บอมระเบิดด้วย
ยิงดี เฮ้ย
ตอนแรก
Now I'm little motivate
เย้ ปืนแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูก็ทำถามว่าแต่อ้าว
Now I'm little motivate
มึงเนี่ยปารัว
โอเคได้
แล้วแต่ได้หมด
มันจะฆ่า เราขอ
เฮียแม่ง
แล้วเขาพูดขอฆ่า
มันมึงไม่ได้เรื่อง
ๆเอาเลยเลย
กูจะส่งมันไป
นี่กูเองมา
นี่ไงรวยลอย
พามึง เก็บเห็นเห็นไอ้บอมเก็บแล้ว
โอ้โห
ไม่เสียดายระเบิด ระเบิดอะไรไอ้เหี้ยแม่ง
ให้มันปักดีคอย
มาแล้ว
ก็ก็กูปาไง
มาแล้วเฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงตีน
กวนตีน
เสียงเสียงตีนไข่ไข่เอ๊ะ ออกห้าหมื่นสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้ยเลขนำโชคอีกเจ็ดเจ็ดเจ็ด